คนเยอะแยะเลย โอ้ โอ้เดี๋ยวนี้มันไม่มีกลับหน้ากลับหลังแล้วค่ะ ใครเอ่ย อยู่ เลยเราออกมารอข้างนอกหน้าคลินิกนะคะ คลินิกคนเยอะพามีตูนออกมาข้างนอก ระหว่างรอเรียกคุณหมอ มาดูบรรยากาศนะคะ อันนี้อยู่ริมถนนซอยลาดพร้าวร้อยเจ็ดค่ะ เป็นคลินิกของบัตรทองนะคะ มายื่นเอกสารใบส่งตัวให้หนูไปผ่าตัดค่ะ จะเอ๊ะ <laughs> ได้เดินแล้ว ได้เดินแล้วเหรอคะ
ตกบันไดเลย แบบช็อกเลย ไม่งั้นไม่ได้ปวดไม่ได้แล้วมันช้าดิ่ง
ระหว่างรอคลินิก ตกนะ
ก็จะขึ้นปกติเนี่ยมันก็
เดิน
แทบไม่เห็นแผล
เดินกระเตาะกระแตะกระเตาะกระแตะ
มันต้องใช้เหล็ก
เดินกระเตาะกระแตะกระเตาะกระแตะระหว่างรอคิวค่ะ
ไม่ได้ใส่ เอากับผ้าพันเสียบเสียบเลย มันสามเนี่ยสองนิ้ว
เดินกระเตาะกระแตะกระเตาะกระแตะ
กำลังอยู่ตอนสองโมงกว่าสามโมง
อายาแดดก็ร้อนดำปิดปีดำปิดปี
ออกจนหมดอ่ะ กูจะไปถึงโรงพยาบาลในอาสามสี่โมงเช้า
ไม่ลงนะ
แม่ปัญญา
ลงได้เหรอ เออเออเออ เออเออเออเอาไง
หัวกุ้งเนี่ยมันลอกคนนั้นไป
เอาไง เอาไง
ตรงนี้
เอออ่ะ
ปุ๊บเอ็กขนาดหน้าไล่สุดขนาด
นั่งลงเหรอ
กะ
อ๋อไม่จับพื้นสิสกปรกยืนขึ้น
สามจังหวัดนะ ไอ้ คนนั้นก็เสียไปอ่ะมันเด็กที่ ขาย
นะ
แต่นี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แต่ฟังลูกเดียว ฟังอะไรฟัง
เตาะกระแตะกระเตาะกระแตะ อะจี เฮ้
เก่งอะไรที่ที่หกเนี่ยมั้งเนี่ยหก หกมิถุนาเนี่ยหมอเต็ม ไม่ใช่อะไรเราจะได้ไปเคลียร์ประกันนะที่ดีเลย
แดดร้อนบังแดด แดดร้อน
เราไปแสนแล้วเป็นแสนแล้วนั่นเลยเป็น อาทิตย์แล้วอยู่หกสิบวันนั้นแปดหมื่นบาท ค่าผ่าตัดมันคิดเท่าไหร่นะ เท่าไหร่วะ
แดดร้อน ไปไหนอะลูก มานี่ มานี่ มาเดินหลบแดดตรงนี้ดีกว่ามาเนี่ยมานี่มา มาเนี่ย มาเดินหลบแดดตรงนี้มา เร็วๆยิ่งดำๆอยู่ลูกมา เดินหลบแดดมานี่ก่อน มาเออมา เออมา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 เออเดินเร็วๆเดินเร็วๆ ล้มแน่ๆเลย
เดินเวแข็ง
ล้มแน่ๆเลย
ดีใจหลานสาวไอ้นั่น
ล้ม
แต่ได้
แน่ๆเลย
ลูกสาวไม่มีลูกโอ้โห เป็นหมันทั้งหมดทั้งสองคนเลย
จึงอะจึงเก่งมากเลย
จบ
เก่งมากเลย ล้มไหมล้มไหม
คนเล็กได้สี่เดือน
อ่ะล้มไหมล้มไหม
คนเล็กคนเหรอ
นี่ น้องอ่าลูกเล็กสี่เดือนผู้ชาย
ไม่ล้ม
ไอ้เหรอตอนนี้เอา
เก่งมาก
ตายพอแล้วสองคนก็พอ
อ่ะมาขึ้นมาขึ้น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 
แค่นี้เราก็จะอ่าน
มามาหาแม่มาขึ้นมา
ได้
มีตุน
ตอนเนี้ยมันก็ยังดีตอนตกเรียนนี่ดิ
ตุนตุน เฮ้ย มีตุน
เราเรียนนี่เลย
มีตุนมานี่มา
เจอกันแล้ว
ตุนขา ตุน
ง่อมเลย อ่ากันเดินก็นอนโอ้ย
เออขึ้นมาขึ้นมา ป่ายล้ม
จะออกไม่ออกแหละคน สามคนโดนเดียวก็หกคน
ขึ้นมา มาแล้วมาเช็ดมือก่อนไม่แล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ no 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 ง่วงนอนเสร็จแล้วค่ะรอซื้อก๋วยเตี๋ยวอ่าหนึ่งสองสาม ตะเอ๊ะ รอซื้อก๋วยเตี๋ยวค่ะตะเอ๊ะ อยู่บนแท็กซี่แล้วค่ะ สองคนแม่ลูกเพิ่งเสร็จจาก ขอใบส่งตัวนะคะมาตั้งแต่แปดโมง น้องนั่งแท็กซี่กับแม่จ้ะสวัสดีค่ะ จุจ้าบายบาย เอา <laughs> กดบายบายเลยเหรอ ตะเอ๊ะ เอ๊ะน้องอยู่บนแท็กซี่กับแม่นะคะ <laughs> น้องเพิ่งหาหมอเสร็จจ้า หมอไม่ตรวจเลยค่ะหมอเขียนใบส่งตัวอย่างเดียว บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายค่ะ